สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที สองหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า เป็นการ์ดจอระดับเริ่มต้นครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนเลย ซื้อมาจาก แอดไว นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เป็นการ์ดจอ ดี ดี อาร์ สาม หนึ่งกิกนะครับ หลังกล่อง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลย ฟองน้ำกันกระแทก เดี๋ยวให้ดูตัวการ์ดกันเลย โอเค ปึ๊บ ก็ลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นแบบธรรมดาแผง พี ซี บี สีดำ แบบกันความชื้น ฟินระบายความร้อน อลูมิเนียม มีพัดลมตัวเล็กๆหนึ่งตัว ภาคจ่ายไฟ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อ เป็น ดี วี ไอ ดี หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ วี จี เอ อีกหนึ่งพอร์ต รวมเป็นสามพอร์ตทั้งหมด ส่วนในกล่องก็จะแถมตัวแผ่น driver มาด้วยหนึ่งแผ่น เอาไว้สำหรับลง driver นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว นั่นนะ ก็ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็มีเท่านี้ จี ที สองหนึ่งศูนย์ ดี ดี อาร์ สาม ขนาด หนึ่งกิกะไบต์ เอาไว้สำหรับเล่นเกมได้ไหม เล่นเกมได้ แต่เป็นเกมที่ใช้กราฟิกเบามาก คือไม่เน้นกราฟิกหนัก แต่ถ้าใช้งานทั่วไปคือได้อยู่แล้วครับ สบายๆกับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูรอบๆการติดตั้งก็ง่ายครับ เหมือนการ์ดจอทั่วไป เสียบลงไปปุ๊บ เคียวล็อก ลง driver เปิดการใช้งาน การรับประกัน สาม ปีครับ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ